จริง ๆ แล้วคนที่เป็นวัยทองวัยหมดประจำเดือน อารมณ์จะเหวี่ยงนอนกระสับกระส่ายควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็กังวลใจว่าตัวเองจะเป็นเลเวลไหน โชคดีเป็นเลเวลที่แบบว่าสามารถกินอาหารเสริมได้ นวมก็เลยเริ่มกินนมผึ้ง หนึ่งหกห้าศูนย์ Royal Jelly ของ Oswell Life กินมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ หนึ่งหกห้าศูนย์ เป็นตัวเลขของโดสที่เขาใส่ นมผึ้งสดเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมก็คือเยอะ ๆ เลย สิบ เอช ดี เอ เป็นตัวสารชนิดหนึ่งที่มีเฉพาะอยู่ในนมผึ้งเท่านั้น สารตัวนี้แหละมันสามารถปรับฮอร์โมน ให้กลับมามีชีวิตชีวา ไม่เหวี่ยงไม่วีนแบบกินได้เดือนหนึ่งนะเดือนเดียวมันก็จะค่อยๆ ควบคุมได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นผลพลอยได้ทั้งหมด พอมันสมดุลอะฮอร์โมนเราดีแล้วอะอะไรมันก็ดีตามไปหมดเลย อารมณ์ผิวพรรณนอนก็เต็มอิ่มใช้ชีวิตปกติ กินวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน กินหลังอาหารก็ได้ เป็น softgel คนที่อยู่ในวัยทอง คนที่เป็นไมเกรน คนที่เป็นภูมิแพ้ ผู้ชายก็เป็นวัยทอง ผู้ชายก็กินได้ เด็กๆเริ่มกินได้ เวลาคุณปวดท้องประจำเดือน อันนี้ช่วยได้นะ เพราะว่าเราลองแล้วเราก็เห็นผล เพราะฉะนั้นการหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติแบบนมผึ้งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน